สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตมีทางบ้านถามเข้ามาด่วนมากนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนาฬิการุ่นนี้เจ้า GD หนึ่งร้อย คำถามของเขาก็คือให้เพื่อนๆดูคำถามเลยนะครับ นี่ คำถามก็คือเขาจะตั้งปลุก วิธีการตั้งปลุกเนี่ยทำอย่างไร ตั้งวันที่ทำอย่างไร ตั้งปลุกต้นทุกต้นชั่วโมงทำยังไง เปิดไฟกระพริบทำยังไง เสียงปุ่มกดทำยังไงนะครับ จากการวิเคราะห์จากลายเส้นต่างๆ แล้วก็การตั้งปลุกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่กินยานะครับทุกๆ ทุกๆเช้าเที่ยงเย็นแหละ น่าจะประมาณนั้น ห้า เวลานะครับ ทุกๆ ห้า เวลา แล้วก็ตั้งเตือนรายชั่วโมงด้วยนะครับ เอาละมาดูวิธีการ แก้ไขแก้ปัญหาตรงนี้กันดีกว่าว่าแก้จะแก้ยังไง ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อน เดี๋ยวผมจะแก้ในส่วนของเพื่อจะนึกภาพออกนะ ผมจะสอนในส่วนของการตั้งวันที่ก่อน แล้วต่อมาจะเป็นการเปิดไฟกระพริบ แล้วก็เสียงปุ่มกด เพราะมันอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ แล้วต่อมาค่อยในส่วนของการตั้งปลุกและการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะฮะ เอาละ เอาละมาดูกันวิธีการตั้งตั้งยังไงนะครับ นี่คือนาฬิกานะครับที่เขาถามมาเจ้า GD หนึ่งร้อย ก่อนที่เราจะไปตั้งเวลาในส่วนของนาฬิการุ่นนี้ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนคือในการตั้งเวลานั้น เราจะต้องอยู่หน้าแรกของนาฬิกาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งให้ดูก่อนนะ หลายๆคนจะไปอยู่หน้านี้ ดับเบิลยู ที หรือ World Time มันด้านบนจะเป็น บี เค เค เช็คครับว่านาฬิกาตัวเองเป็นคำว่า บี เค เค หรือเปล่านะครับแต่เป็น บี เค เค แบบนี้ แสดงว่าดูเวลาผิดหน้า เราจะต้องกลับมาดูหน้านี้ครับ นี่กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ ไปที่เห็นนะ อันนี้ alarm การตั้งปลุกนะครับ Timer การนับเวลาถอยหลัง Stop เอส ที ดับเบิลยู Stop Watch ไปที่ตรงนี้เลย มันจะขึ้นเป็น บี เค เค แล้วก็หายไปแล้วก็จะกลายเป็น วันในสัปดาห์ทางซ้ายบนตรงนี้ นี่ ที ยู อี คือ Tuesday วันในสัปดาห์คือวันอังคารนั่นเองนะครับ เอาล่ะกดหมายให้ดูอีกรอบหนึ่งกดซ้ายล่างตรงนี้นะ กดได้อีกครั้งนะครับ ดับเบิลยู ที คือ World Time ครับเพราะถ้าเป็น World Time เนี่ยมันจะเป็น บี เค เค เลย มันจะค้างคำว่า บี เค เค เลยนะครับ ซ้ายล่างหนึ่งครั้ง Alarm การตั้งปลุก ที เอ็ม อาร์ Timer การนับเวลาถอยหลัง เอส ที ดับเบิลยู คือการจับเวลา นี่แล้วก็เป็น บี เค เค อย่างนี้ แล้วก็วันในสัปดาห์ทางซ้ายมือตรงนี้ นี่คือการดูเวลาหน้าแรกของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ทางขวามือนี้จะเป็นในส่วนของเดือนแล้วก็วันที่ ด้านล่างจะเป็นหน่วยของชั่วโมง นาที วินาที เอาละเข้าสู่การแก้ไขปัญหาก่อนเลย วิธีการแก้ครับให้กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับ ค้างไว้ราวๆประมาณ สองถึงสาม วินาที ให้ในส่วนของเลขวินาทีนี้กระพริบนะครับ เอาละมาดูกัน นับ หนึ่ง สอง อ่าประมาณ สอง สองถึงสาม วินาทีนะครับ เลขวินาทีกระพริบ นี่คือการเข้าสู่การตั้งค่า จากนั้นนะครับ เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่า ในการตั้งเวลานั้นผมได้ทำคลิปตั้งเวลารุ่นนี้ไว้แล้ว ถ้าจะดูแบบละเอียดละเอียดทั้งหมดนะครับ ให้ไปดูคลิปนั้น แต่คลิปนี้จะแก้ปัญหาที่เขาถามมาทั้งหมด ต้องบอกไว้ก่อนนะ กดปุ่มซ้ายล่าง กดไปเลยเลื่อนไปที่นะครับ ในส่วนของเมื่อกี้ที่แก้อะไรนะ มีไฟกระพริบกับวันที่นะครับ ตอนนี้มันขึ้นเป็นในส่วนตรงนี้อยู่ off off คือ ดี เอส ที ดี เอส ที ให้เป็น off ไว้นะ ต้องเป็น off อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ จะได้รู้ว่าทำยังไงให้มันตั้งถูกนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างไปเลย เลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือในส่วนของประเทศก็จะกระพริบ ในส่วนของชั่วโมงก็จะกระพริบ นาทีก็จะกระพริบ ในส่วนของ ยี่สิบสี่ เอช ก็คือในส่วนของการดูเวลาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมง นี่ซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเป็นในส่วนของปี ปีก็จะกระพริบกระพริบนะครับ กดซ้ายล่างหนึ่งครั้ง เห็นไหมมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลย นี่ส่วนที่เราต้องการแก้คือในส่วนของเดือนแล้วก็วันที่นะครับ วิธีการแก้ก็ไม่ยากครับ พอในเลขของเดือน สาม นี้ด้านหน้านี่คือเดือนนะ ให้เรากดปุ่มขวาบนหรือขวาล่างเพื่อจะเปลี่ยนตัวเลข ขวาบนกดเพื่อลบตัวเลข ขวาล่างกดเพื่อเพิ่มตัวเลขนะครับ กดได้ดูเลย ขวาบนลบตัวเลข จาก สาม ก็จะกลายเป็นเลขสอง เห็นไหม จาก สอง ก็จะกลายเป็นเลขหนึ่ง เห็นไหม คราวนี้กดปุ่มขวาล่างบ้าง จาก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง สอง ก็จะกลายเป็น สาม เห็นไหม ขวาล่างเนี่ยเพิ่มตัวเลข ขวาบนลบตัวเลขนะครับ ตอนนี้เดือน สาม ถูกต้องแล้วนะ นี่คือถูกต้องแล้วนะ เดือน สาม ถูกต้องแล้วนะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะกระพริบไปในส่วนของนาที วัน เอ่อ โทษที โทษที มันจะกระพริบในส่วนของวันที่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าไม่ใช่ครับ อย่างที่บอก ขวาบนลบ เห็นไหม ลบตัวเลขเข้าไปละ ยี่สิบสาม ก็กลายเป็น ยี่สิบสอง ขวาล่างบวก ยี่สิบสอง ก็กลายเป็น ยี่สิบสาม เห็นไหมฮะ นี่ กดไปเลย ก็แก้ นี่คือการวิธีการแก้วันที่นะครับ นี่ก็จบไปละ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ให้เลื่อนไปที่ในส่วนของ flash นะครับ อันนี้ แอล ที คือการ เอ่อ ตอนที่แปลนี่ แอล ที นี่คือการทำให้ไฟเนี่ย มันสว่างกี่วินาที มันมีเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ นี่ทำให้ดูก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเปิดไฟแฟลชนะ ไม่เกี่ยวกันนะ แต่ต้องอธิบายนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง ไปที่นี้เลย นี่คำว่า flash เอฟ แอล แล้วก็ off ตรงนี้ เอฟ แอล off ถ้า off แบบนี้แปลว่าปิด เราได้ปิดการแจ้งเตือนไฟกระพริบนะครับ เราได้ปิดการแจ้งเตือนไฟกระพริบ off คือปิด ให้กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปิดให้เป็น on เห็นไหมฮะ ขวาล่างเปิดก็จะเป็น on เห็นไหมครับ แต่การใช้งานตรงนี้ การเปิดไฟกระพริบตรงนี้ มันทำให้แบตเตอรี่หมดเร็ว ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าต้องการจำเป็นจะต้องใช้ก็ให้เป็น on ไว้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ผมได้ทำสองอย่างนะ ก็คือในส่วนของการตั้งวันที่ตั้งเดือนแล้วก็ตั้งไฟกระพริบ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อเช็คการเพื่อเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราได้ตั้งค่าได้ครบหรือยังนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง อ่าโอเค คราวนี้ก็ตั้งครบแล้วนะ เพราะมันเวียนกลับมาในส่วนของวินาทีใหม่อีกรอบนึงแล้วนะครับ มันเวียนกลับมาในส่วนของวินาทีแล้วนะครับ นี่คือเสร็จละ ผมได้ตั้งวันที่เรียบร้อยแล้วนะ ไฟกระพริบเรียบร้อยแล้วนะ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก อ่าอันนี้จบอันแรกก่อน อันนี้คือจบอันแรกก่อนนะครับ ต่อมาที่เป็นปัญหาของเขาคืออันนี้ด้วย ในส่วนของด้านล่างเสียงปุ่มกด สังเกต ตอนนี้เสียงปุ่มกดไม่มีเสียงนะครับ ผมกดปุ่มซ้ายล่างให้ดู มันจะไม่มีเสียงอะไรเลย กดไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่มีเสียง เห็นไหมไม่มีเสียงอะไรเลย วิธีการเปิดเสียงปุ่มกดรุ่น GD หนึ่งร้อย เนี่ยไม่ยากเลย ให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ค้างไว้ สาม วินาที แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปกดให้ดูตรงนี้ก่อน สังเกตคำว่า mute mute ตรงนี้มันจะเป็นสีขาว อ่ะ ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง สังเกตไหมว่ามันจะเป็นขาวๆ เห็นไหมฮะ มันขาวๆ ดูตรงนี้ดีๆนะ ดูดีๆนะ ตอนนี้ไม่มีเสียงปุ่มกด มันจะเป็นสีขาว แต่ถ้ามีเสียงปุ่มกดแล้ว เอาละมาดูเลย กดปุ่มซ้ายล่าง ค้างไว้แล้วเราประมาณ สาม วินาที ให้มีเสียงดังติ๊ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ประมาณสี่ถึงประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับ สังเกตคำว่า mute มันจะมีคำว่า มันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็นตัวในส่วนของดำๆละ เห็นไหมฮะ นี่ ตัวดิจิตอลมันขึ้นมันจะเป็นดำๆแบบนี้ นี่คือการ ถ้าเป็นดำๆแบบนี้ในรุ่น GD หนึ่งร้อย จี บี สีนี้นะครับ มันคือการเปิดเสียงปุ่มกด จำไว้นะ ถ้ามีดำๆแบบนี้คือการเปิดเสียงปุ่มกด เอาละ เทสให้ดู ซ้ายล่างนะครับ อ่ะ เห็นไหม มีเสียงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิด เปิดเสียงเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้การเปิดหรือการปิดเสียงเนี่ยง่ายมาก ก็กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้แหละ เปิดก็กดค้างไว้ สามถึงสี่ วินาที ปิดก็กดค้างไว้ สามถึงสี่ วินาที เข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้น จะอันนี้จำไว้นะ นี่สอนเพิ่มให้นะครับ คราวนี้ผมได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว อะไรบ้างเมื่อกี้ที่ได้ทำทั้งหมดก็คือ ในส่วนของวันที่ เอ่อ ในส่วนของวันที่ในการเปิดไฟแฟลชในการกดเสียงปุ่ม อ่ะ คราวนี้จะเข้าสู่ในการ เอ่อ ตั้งปลุกแล้วนะครับ วิธีการตั้งปลุกก็ไม่ยากครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างที่คำว่าโหมดเนี่ย ไปที่ เอ แอล หรือ Alarm นะตอนนี้มีเสียงปุ่มกดแล้วนะครับ Alarm สังเกตสำคัญก็คือด้านบนตรงนี้ on กับด้านล่าง สอง ตรงนี้นะครับ ที่ต้องใช้ สอง อย่างนี้สำคัญมาก on คือเปิด สอง คือการตั้งปลุกครั้งที่เท่าไหร่ ผมขอเริ่มใหม่เลย ไปการตั้งปลุกครั้งที่หนึ่งเลย กดปุ่มขวาล่างตรงนี้เพื่อเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนไป สาม เห็นไหม ตั้งปลุกได้ ห้า ครั้งเห็นไหมฮะ มันจะคลิกถึงเลขห้านะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นในส่วนของเอ่อการเปิดในส่วนของการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ นี่ เอส ไอ จี เห็นไหมฮะ เอส ไอ จี การตั้งเตือนรายชั่วโมง เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้ใหม่อีกทีนึง แต่ว่าไม่เป็นไร มาดูการตั้งปลุกก่อน ผมจะตั้งตามที่เขาบอกเลยนะครับ อ๋อ อันนี้มันมีการตั้งปลุกไว้แล้วนี่ อันแรกต้องการตั้งปลุกเวลา หกนาฬิกา อันแรก อ่า อันแรก อันเลขหนึ่ง ตั้ง หกนาฬิกาถูกต้องแล้ว คราวนี้ แต่คราวนี้มาดูตรงนี้ก่อน สังเกตด้านหลัง alarm มันจะมีเลขหนึ่งอยู่ เห็นไหมครับ ด้านหลัง alarm ตรงนี้จะมีเลขหนึ่งอยู่ ตรงนี้คือการตั้งปลุกแค่ครั้งเดียวนะครับ เราจะต้อง เขาบอกให้ตั้งปลุก หกโมงเช้าทุกวัน อ่ะ โจทย์คืออย่างนั้นใช่ไหม เอาละมาดูกัน อ๋อ อธิบายปุ่มกดนิดนึง ในหน้าของการตั้งปลุกเนี่ย ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบนเนี่ย กดหนึ่งครั้ง ไม่แช่นะครับ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ ให้ดูตั้งแต่แรก ตั้งแต่ on การเปิด การเปิดเสียงการตั้งปลุกนะครับ การเปิดการตั้งปลุกกันแหละ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น off คือการปิด ถ้ามีขีดหนึ่งและ on แบบนี้คือการตั้งปลุกเพียงแค่ครั้งเดียว อย่างงนะ เอาใหม่ ถ้าเป็น on ไม่มีขีดหนึ่งแบบนี้คือ daily alarm คือการตั้งปลุกทุกวัน แบบนี้คือ daily อธิบายง่ายคือ daily alarm คือการตั้งปลุกทุกวันนะครับ นี่คือเปิดอยู่ กดซ้ายบนหนึ่งครั้ง off คือปิด นี่คือปิดการตั้งปลุก กดซ้ายบนหนึ่งครั้ง ตั้งปลุกเพียงแค่ครั้งเดียว อ่า แต่โจทย์เมื่อกี้ที่ได้มาคือตั้งปลุกทุกวัน เราก็ไปที่ on ให้เป็น on แบบนี้นะครับ ให้เป็น on แบบนี้ แก้ตัวเลขสอนแก้ตัวเลขให้เลย กดซ้ายบนค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาที หนึ่ง สอง ประมาณ สอง วินาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขด้านล่าง วิธีการเปลี่ยนตัวเลขด้านล่างก็ง่ายมาก ขวาบนลบ ขวาล่างบวกนะครับ ขวาบนลบ เนี่ยนะ ขวาล่างบวกเห็นไหม ผมก็ตั้งให้เป็น หก เลย นี่คือหกโมงเช้านะครับ ตั้งปลุกหกโมงเช้า พอตั้งเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้งเพื่อออก แล้วเราก็ไปแก้ไขอีกทีหนึ่งคือกดซ้ายบน ให้เป็น on อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีคำว่าหนึ่งนะ ให้แค่ on ก็พออ่ะให้ on อย่างนี้ก็พอ นั่นหมายความว่าเราตั้งปลุกทุกวันเวลาหกโมงเช้าแล้ว คราวนี้กดปุ่มขวาล่างนะครับ เพื่อเลื่อนไปการตั้งปลุกครั้งที่สอง เราก็ทำไปเหมือนเดิมครับ ขอดูนิดนึง เขาต้องการตั้งปลุกครั้งที่สองเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกา โอเค ไม่อยาก ไม่อยาก เจ็ดนาฬิกา กดซ้ายบนค้างไว้สามวิ หนึ่ง สอง ประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มขวาล่างเพื่อเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นเจ็ด ให้เป็นเจ็ด โอเค เป็นเจ็ดเรียบร้อยละ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก กดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนจากการตั้งปลุกครั้งเดียว ให้เป็นคำว่า on อ่ะให้เป็นแบบนี้ นี่ ผมได้ตั้งปลุกครั้งที่สองเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาทุกวันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มนะครับ ขวาล่างอีกหนึ่งครั้ง มันก็เข้าสู่การตั้งปลุกครั้งที่สาม ครั้งที่สามเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา โอเค สิบแปดนาฬิกา ก็ทำเหมือนเดิมอีก ซ้ายบนค้างไว้หนึ่ง สองวินาที หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณ สองถึงสาม วินาที กดขวาล่างไปที่ สิบแปด กดขวาล่างไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ สิบแปด นี่ สิบแปด เรียบร้อยแล้ว ตั้งปลุกเป็นเวลาในเวลา สิบแปดนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก แล้วกดซ้ายบนหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็น on เฉยๆนะครับ เป็นการตั้งปลุกทุกวัน คราวนี้ดูอีก อันนี้ครั้งที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบแปด เสร็จ ตั้งปลุกกินยา สิบโมง อ๋อ นี่ไม่ได้ตั้ง เออ นี่เพราะไม่ได้เรียงเวลาให้นะฮะ ก็จะต้องไปตั้งเป็น สิบโมงกับ สิบสอง สิบสองโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ สิบโมง ครั้งที่สี่ อ่ะ สิบโมง ไม่เป็นไร กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ผมทำตามใบเลยนะ กดค้างไว้ สองถึงสาม วินาที หนึ่ง สอง อ่ะ ประมาณให้มีสอง ประมาณ สอง วินาทีถึงสาม วินาที มีเสียงติ๊ดนะครับ ตั้งปลุกกี่โมงเมื่อกี้ สิบโมง สิบโมงก็กดขวาล่างไปที่เลขสิบ ไปที่เลขสิบ โอเคสิบเรียบร้อยละสิบครั้งที่สี่นะครับ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก กดซ้ายบนหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการตั้งปลุกทุกวัน นี่เลขหนึ่งหายไปนะครับ ก็จะเป็น on เฉยๆนะครับ ต่อมาดูโพยนิดนึง สิบสองนาฬิกาครั้งที่ห้าให้เป็น สิบสองนาฬิกา กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ไปที่การตั้งปลุกครั้งที่ห้า ทำเหมือนเดิมเลยฮะ กดค้างไว้ สองถึงสาม วินาทีให้มีเสียงดังติ๊ดซ้ายบนนะ หนึ่ง สอง ประมาณ สอง สอง สาม วินาที กดปุ่มขวาล่างไปที่เลข สิบสอง มีสอนละเอียดนะเนี่ย โอเค เจ็บ เสร็จละเรียบร้อย กดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้ง กดซ้ายบนหนึ่งครั้งให้เป็น on โอเค ตอนนี้ผมได้ตั้งปลุกให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้า ครั้งตามที่เขาต้องการเลย จากนั้นให้กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง นี่ ขวาล่างหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเข้าไปสู่การตั้งเตือนรายชั่วโมง เอาละ ขอซูมดูใกล้ๆจะพอใจดูตรงนี้คำว่า เอส ไอ จี ผมรู้สึกว่า เอส ไอ จี ตัวนี้มันจะเปิดไปแล้วนะ มันจะสังเกตตรงนี้ด้วย มันจะมี แฟลช คำว่า แฟลช นี้คือการแจ้งเตือนไฟกระพริบนะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวขอลองกดนิดนึง โอเค โอเค สังเกตไหม ถ้าเป็น on ตรงนี้จะเป็นขาวๆ ถ้าเป็น off ตรงนี้จะกลายเป็นดำๆ เห็นไหม เอส ไอ จี ขีดลงมาแล้วตรงนี้ก็จะดำๆ ตรงนี้ดำๆ เห็นไหมฮะ off คือปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำ on คือเปิด ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สรุปคือ พอหลังจากการทำให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ จะได้เข้าใจ พอหลังจากการตั้งตั้งปลุกครั้งที่ห้านี่ฮะ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า นี่คือครั้งที่ห้านะครับ กดหนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่การตั้งเตือนรายชั่วโมง ให้กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นการเปิดและปิดการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ ให้เป็น on ไว้ ตรงนี้ก็เป็นขาวๆ นี่ จบ จบละ ง่ายมาก นี่ นี่คือการตั้งเตือนรายชั่วโมง ผมได้ทำตามข้อที่เขาต้องการทั้งหมด ห้า ข้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง มาดูอีกทีหนึ่งนะ มาดูให้นะครับ นี่ ผมได้ตั้ง ตั้ง ตั้งปลุกตื่นนอน ตั้งปลุกหกโมงเรียบร้อยแล้ว เจ็ดโมงเรียบร้อยแล้ว สิบแปดนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว สิบโมงเรียบร้อยแล้ว สิบสองโมงเรียบร้อยแล้ว ตั้งปลุกทุกต้นชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว ตั้งวันที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งในส่วนของไฟกระพริบเรียบร้อยแล้ว ตั้งในส่วนของปุ่มกดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคงจะใช้งานได้แล้วนะ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ เอาแถม แถม แถม ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้ค้างไว้ เอ่อ กดค้างไว้นะ มันจะเป็นการเทสเสียงการตั้งปลุก เอาละกดได้ดู เห็นไหม แล้วเวลาการตั้งปลุกเนี่ยมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้เลยนะครับ ไฟรุ่นนี้ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ โอเค เอาออก โอเค พอดีวันนี้จะรีบไปรับแฟนแล้วก็พอดีเขาขอมา เอ้า ไม่เป็นไร ทำให้นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไปรับแฟนก่อน โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ